เยเม โทรมาแบบนี้มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
หัวหน้า
ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอ เวลาทำงานเนี่ยไม่อนุญาตให้เล่นโทรศัพท์มือถือ
เปล่านะคะหัวหน้าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือน้องสาวฉันโทรมาค่ะไม่รู้ว่ามีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าอะค่ะ
มันไม่มีเรื่องอะไรด่วนเท่ากับการจัดดอกไม้ของเธอแล้ว จัดต่อให้เสร็จ ฉันบอกเธอแล้วไม่ใช่เหรอว่าวันนี้จะมีลูกค้า VIP มาพักที่โรงแรมของเรา เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยต้องออกมาดูดีที่สุด
ค่ะขอโทษค่ะหัวหน้า
เอามือถือมา
คะ
ฉันจะยึดมือถือของเธอไว้ เธอจะได้ไม่ต้องแอบเล่นโทรศัพท์ในเวลาทำงานอีก แล้วเลิกงานค่อยไปเอา
หัวหน้าคะแต่ว่า
เอามา ไม่เข้าใจที่ฉันพูดเหรอ แค่นี้ จัดดอกไม้ต่อให้เรียบร้อยนะ แล้วอย่าลืมทำความสะอาดบริเวณนี้ให้เรียบร้อยด้วยล่ะ เข้าใจไหม โอ๊ย โทรมาทำไมนักหนาเนี่ย
พี่นวะ
เฮ้ยเมย์มาได้ไงเนี่ย
ก็ฉันโทรหาพี่ตั้งหลายสาย พี่ไม่รับแถมยังปิดเครื่องหนีอีก ฉันก็ต้องมาหาพี่ที่ทำงานสิ
เมย์พี่ว่าแกกลับไปก่อนดีกว่านะ ถ้าหัวหน้าพี่รู้เนี่ยว่าพี่ปล่อยให้ญาติเดินพรวดพลาดเข้ามาที่ทำงานอ่ะพี่ซวยแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่มีใครซวยเท่าแม่เราแล้วพี่ ตอนนี้แม่อยู่ห้อง ICU จะไม่ไหวแล้ว
ฮะอะไรนะแม่ห้อง ICU เหรอ
ฉันว่าพี่รีบไปโรงพยาบาลกับฉันเถอะ ก่อนที่จะไม่ทันดูใจแม่
โอเคเดี๋ยวแกรอแป๊บเดี๋ยวฉันขอไปลาหัวหน้าก่อน
เสียงดังเอะอะอะไรกันอะน้ำว้า แล้วนี่ใครอะ
น้องสาวฉันเองค่ะคือหัวหน้าคะคือว่า
น้องสาวเหรอ เธอเห็นที่ทำงานเป็นโรงพยาบาลหรือไง ถึงจะให้ญาติโกโหติกามาเยี่ยมเมื่อไหร่ก็ได้อะฮะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะหัวหน้าคือแม่ฉันนะคะเข้าห้อง ICU แล้วน้องสาวฉันก็ติดต่อฉันไม่ได้เขาก็เลยมาหาฉันที่ทำงานเนี่ยแหละค่ะ หัวหน้าคะ ฉันขอลางานไปหาแม่ได้ไหมคะ
จะบ้าเหรอ เธอก็รู้ว่าวันนี้ต้องต้อนรับลูกค้า VIP จะมาลางานกระทันหันแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่อนุญาต
หัวหน้าคะ แต่ว่านี่มันเรื่องคอขาดบาดตายของแม่ฉันเลยนะคะ
แล้วไง งานวันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าลูกค้า VIP ไม่พอใจขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องคอขาดบาดตายของบริษัทเหมือนกัน
อ้าวเจ๊ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
ใจเย็นเมย์เดี๋ยวพี่คุยเอง หัวหน้าคะ ฉันขอร้องอะนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องจำเป็นจริงๆเนี่ย ฉันก็จะไม่ลาเลยค่ะ ฉันรู้ว่างานสำคัญนะคะ แต่ว่าชีวิตแม่ฉันอะสำคัญกว่าค่ะหัวหน้า
ได้ ถ้าเธอคิดว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ยสำคัญกว่าเรื่องส่วนรวม ฉันให้เธอลาก็ได้ แต่ให้เธอลาได้แค่1 ชั่วโมงเท่านั้นนะ
หัวหน้า
ที่สำคัญไปกว่านี้เนี่ย ฉันจะหักเงินเดือนเธอ เท่ากับวันนี้1 วัน เธอจะไม่ได้ค่าแรงเลยสักบาท
หัวหน้าคะ แต่ว่า
ฉันให้เธอลาได้เท่านี้แหละ แต่ถ้ามากกว่านี้ เธอก็เลือกเอาว่าเธอจะลาออก หรือว่าเธอจะลาแค่1 ชั่วโมง แล้วกลับมาทำงาน หรือว่าเธอจะลาออกแล้วไปหางานทำใหม่
พี่มีหัวหน้าแบบเนี้ยพี่ทนไม่ได้ยังไงอ่ะโคตรไม่เห็นใจลูกน้องเลย
ช่างมันเถอะเมย์เรารีบไปกันเถอะ พี่มีเวลาแค่1 ชั่วโมงอะ เดี๋ยวไม่ทัน หมอคะ แม่ฉันเป็นยังไงบ้างคะ
หมอเสียใจด้วยนะครับ หมอพยายามยื้อชีวิตคนไข้เต็มที่แล้วครับ แต่ว่า คนไข้ถึงมือหมอช้าเกินไป หมอเสียใจด้วยนะครับ
แม่ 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 นี่ฉัน มาไม่ทันดูใจแม่ก่อนไปเหรอคะ หนูขอโทษ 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 หนูขอโท ษนะคะแม่
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ฉันน้ำว้าเองนะคะหัวหน้า
อ๋อ เธอเองเหรอน้ำว้า เธอกลับมาทำงานหรือยัง ใกล้จะหมด1 ชั่วโมงแล้วนะ
หัวหน้าคะ ฉันคงกลับไปทำงานต่อไม่ได้แล้วล่ะค่ะ คือแม่ฉันเสียแล้วอะค่ะ ฉันขอลาต่อได้ไหมคะ
เฮ้ย อะไรกันน้ำว้า ก็เราตกลงกันแล้วนะ ไม่ว่ายังไงเนี่ย เธอต้องกลับมาทำงาน
แต่หัวหน้าคะ แม่ฉันเสียแล้วนะคะ หัวหน้าจะให้ฉันมีอารมณ์กลับไปทำงานต่อได้ยังไงอะคะ ฉันต้องเตรียมงานศพแม่นะคะ
ไม่รู้แหละ ฉันไม่สน ถ้าเธอขัดคำสั่งฉันเนี่ย เธอเตรียมมาเขียนใบลาออกได้เลย
หัวหน้าคะ หัวหน้าจะไล่ฉันออก เพราะฉันขอลาเตรียมไปจัดงานศพแม่งั้นเหรอคะ หัวหน้าเป็นอะไรอะ หัวหน้ายังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าคะ
ก็ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าเรื่องส่วนรวมเนี่ย มันต้องสำคัญกว่าเรื่องส่วนตัว
โอเคค่ะ ถ้าจะเป็นอย่างนั้น ฉันลาออกก็ได้ค่ะ พอใจยังคะ
เฮ้ย กล้าวางสายใส่ฉันเหรอ คอยดูเหอะ กลับมาทำงานก่อน เฮ้ย ลมเสีย
ในเมื่อหัวหน้าไม่เห็นใจฉัน ก็ไม่ต้องมีการเคารพกันอีกต่อไปละ ขอบใจนะที่ยืมโทรศัพท์อะ
ไม่เป็นไรพี่ แล้วสรุปว่าไง หัวหน้าให้ลาได้ไหม
ลาได้ แต่เป็นลาออกนะ
เฮ้ย แบบนี้ทำเกินไปหรือเปล่า ไม่เห็นใจกันบ้างเลย
เมย์ไม่ต้องห่วงหรอก พี่เอาคืนเรียบร้อยแล้ว
อะไรเนี่ย ทำไมเสียงข้อความเด้งไม่หยุดเลย ฮะ หัวหน้างานแรงน้ำใจ ขอลาไปทำงานศพแม่ แต่กลับโดนให้ไปไล่เขียนใบลาออก อีนางน้ วะ นี่แกเล่นโพสแท็กที่ทำงานแบบนี้เลยเหรอ
นี่แหละนี่แหละ
คนนี้ใช่ไหมหัวหน้างานหน้าเลือดในโพสต์อะ
เออใช่คนนี้แหละ คนแบบนี้นะเป็นหัวหน้าคน
นั่นน่ะสิพนักงานก็มีพ่อแม่นะหรือว่าคุณไม่มีพ่อแม่เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ฉันว่ามันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันนะคะ
ไม่ผิดหรอกคนแบบคุณนั่นแหละสมควรไปเขียนใบลาออก
ใช่ คนแบบนี้ไม่ควรมีที่ยืนในสังคมออกไป
โอ๊ยโอ๊ย
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณกี้ที่เป็นเกียรติมาพักโรงแรมผมในฐานะแขก VIP อะ
ยินดีค่ะ ฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ฉันขอแคนเซิลห้องทั้งหมดที่จองไว้
อะไรนะครับ ทำไมล่ะครับคุณกี้
นี่คุณยังไม่รู้สินะคะ ว่าตอนนี้ทัวร์ลงโรงแรมคุณขนาดไหนอะ
ฮะทัวร์ลง หมายความว่าไงครับ
นี่ไงคะ พนักงานที่โรงแรมคุณโพสต์และแท็กเพจโรงแรมคุณ ว่าหัวหน้างานอะไม่ให้ลางานไปจัดงานศพแม่ เสียแรงนะคะ โรงแรมออกจะมีชื่อเสียง แต่ไม่เห็นใจพนักงานอย่างนี้ ฉันรับไม่ได้หรอกค่ะ ขอตัว
คุณกี้ครับคุณกี้ คุณกี้ครับเดี๋ยวก่อนครับ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไงวะ
ท่านประธานคะช่วยด้วยค่ะท่านประธาน
คุณมาก็ดีแล้วคุณแอน นี่คุณไม่ให้พนักงานลาไปงานศพแม่จริงเหรอ
ท่านประธานคะฉันว่านะคะอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้เลยนะคะท่านประธานตอนนี้ ทัวร์มาเต็มหน้าโรงแรมเลยค่ะท่านประธานมาดักรอฉันนะคะท่านประธานช่วยฉันด้วยนะคะ
แล้วใครใช้ให้คุณทำแบบนั้นล่ะ คุณรู้ไหมว่าเมื่อกี้โรงแรมของเราเพิ่งเสียลูกค้าคนสำคัญของโรงแรมไปอ่ะ ไหนจะชื่อเสียงโรงแรมที่ผมสร้างขึ้นมาอีก ความเสียหายทั้งหมดมันเกิดจากคุณคนเดียวเลยนะ
ท่านประธานคะฉันขอโทษค่ะแต่ว่าที่ฉันทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อโรงแรมของเรานะคะ
เพื่อโรงแรมเหรอครับ คุณพูดว่าเพื่อโรงแรมของเรางั้นเหรอครับ และผลมันจะออกมาแบบนี้ไหมล่ะครับคุณแอนคุณโตแล้วคุณควรแยกแยะสิว่าสิ่งไหนจำเป็นสิ่งไหนไม่จำเป็นน่ะ
ท่านประธานคะฉันขอโทษจริงๆค่ะฉันทำไปเนี่ยโดยที่ไม่คิดให้ดีก่อนแต่ว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วค่ะท่านประธาน ฉันขอลาไปหลบที่บ้านก่อนนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันโดนเปลือกทุเรียนฟาดหัวแน่ๆเลยค่ะ
นี่คุณยังจะมีหน้ามาขอลาเอาตัวรอดอีกเหรอคุณแอน ฮะ คุณทำชื่อเสียงของโรงแรมผมเนี่ยพังไปหมดอ่ะยังไงคุณก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ท่านประธาน
ผมไม่ให้คุณลา คุณเป็นคนสร้างปัญหาขึ้นมา คุณก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้เอง
แต่ท่านประธานคะ ตอนนี้ทัวร์มันรอฉันอยู่หน้าโรงแรมเต็มเลยนะคะ
คุณรู้ไหมคุณแอน ผมให้คุณลากลับบ้านได้นะ แต่ลาเดียวที่ผมจะให้คุณได้เนี่ย ก็คือลาออกจากที่นี่ไปซะ
ท่านประธาน ท่านประธานคะ ท่านประธาน ท่านประธานเฮ้ย
อยู่นี่ไง พวกเรา จัดการ
อย่านะ อย่า โอ๊ยพอแล้วพอแล้วฉันขอโทษฉันจะไม่ทำอีกแล้วฉันขอโทษ
คิตตี้คิตตี้
เฮ้ยไหนบอกว่าเขาจะมาค่ำๆไง
ก็ใช่นะสิเขาบอกฉันว่าเขาจะกลับค่ำๆอ่ะแต่ไม่รู้ว่าทำไมกลับมาเวลาเนี้ย
เอ้าแล้วจะเอาไงกับไอ้แก่เนี่ย จะตื่นไหมเนี่ย
อุ้ยไม่ตื่นหรอกฉันให้กินยานอนหลับไปเยอะมากอ่ะ
คิตตี้คิตตี้ คุณไม่ได้ยินที่ผมเรียกเหรอ
คุณนี่มันก็ลายไม่เบานะเนี่ย
คุณอย่าเพิ่งมาพูดอะไรตอนนี้รีบมาช่วยฉันก่อนถ้าเขาเข้ามาเห็นแม่ในสภาพเนี้ยแย่แน่ๆนะคุณ เอางี้คุณไม่ต้องช่วยแล้วเข้าไปหาที่ซ่อนเลยเร็วๆ
เอ้า คิตตี้ ทำไมคุณไม่ตอบผมอ่ะปล่อยให้ผมเรียกคุณอยู่ตั้งนานเนี่ย
คุณอย่าเสียงดังสิคะก็แม่คุณหลับอยู่อ่ะฉันเลยไม่ได้ตะโกนออกไป
ผมขอโทษผมขอโทษ สวัสดีครับแม่
เออสงสัยแม่คุณน่าจะเหนื่อยมากอะค่ะก็เลยแบบเผลอหลับไปเลยอ่ะ
อืมใช่ครับเอ๊ะ แต่ทุกทีเขาไม่หลับลึกขนาดนี้นะครับ นี่มันหมวกปาร์ตี้วันเกิดนี่ แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ อะไรเนี่ยคิตตี้ แล้วของปาร์ตี้พวกเนี้ย มันมาอยู่ที่แม่ผมแบบนี้ได้ยังไงอะ
คุณมานี่ก่อน คือ อย่างนี้นะคะคุณพอดีแม่ของคุณอะ ท่านตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกสับสนขึ้นมานิดหน่อยอะค่ะ ท่านอะคิดว่าวันนี้เป็นวันเกิดของท่านฉันก็เลยจัดงานวันเกิดเล็กๆให้กับเขาอะค่ะ แต่เราอะกำลังใช้เวลาด้วยกันอย่างสนุกเลยนะคะแต่จู่ๆแม่คุณก็หลับไปเลยอะ อืมแต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับที่คุณใส่ใจรายละเอียดแม่ผมขนาดนี้
อืม ฉันดีใจมากๆเลยนะคะที่คุณกลับมาเห็นแม่ในสภาพแบบเนี้ย
เฮ้ยโล่งใจไปนะ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะคุณ คือฉันเพิ่งนึกออกอะว่ามีเรื่องสำคัญมากๆที่จะต้องบอกคุณ
คุณมีเรื่องอะไรคุณว่ามาเลย
คือ คุณได้ข่าวไหมคะว่าแถวแถวบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เลย เพราะงั้น เวลาคุณจะออกไปข้างนอกอะคุณช่วยปิดประตูให้ดีๆหน่อยได้ไหมคะ
อืม
คุณแม่คุณจะได้ปลอดภัยด้วยอะ
ขอบคุณคุณมากนะที่เป็นห่วงพวกเราอะแต่คุณไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าผมติดกล้องวงจรปิดไว้ทั่วบ้านแล้ว นั่นไง
อุ้ย ทำไม ฉันไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลยอะคุณ คุณไม่เห็นบอกฉันเลยอะว่าติดกล้องวงจรปิดด้วย
ก็พอดีตอนคุณกลับบ้านไปอะผมก็ให้ช่างเอาเข้ามาติดต้องขอโทษคุณนะที่ไม่ได้บอกคุณก่อนนะ
<laughs> ค่ะ ฉันว่าดีแล้วแหละเพื่อความปลอดภัยของพวกเราเนาะ
อืมเออแต่คุณพูดเรื่องนี้มาก็ดีเลยนะ เมื่อกี้ข้างบ้านผมอะเพิ่งบอกว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านผมด้วยนะ
จริงเหรอคะ
จริงครับนี่เขาเพิ่งส่งข้อความมาให้ผมดูเลย นี่ไง
อ๋อ สงสัยน่าจะเป็นช่างซ่อมอินเทอร์เน็ตที่ฉันโทรเรียกมาแน่ๆเลยอะค่ะพอดีอินเทอร์เน็ตมันล่มอะแล้วฉันกลัวว่าคุณจะต้องใช้งานฉันก็เลยโทรแจ้งช่างให้เขามาซ่อมก่อนแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมขอบคุณคุณมากนะครับไม่ได้คุณผมแย่เลยว่าแต่คุณทำเพื่อผมจริงใช่ไหม
แน่นอนสิคะ เออ คือถ้ามีอะไรที่มันผิดปกติขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวฉันจะรีบถ่ายรูปไปให้คุณดูเลย เออ เดี๋ยวก่อนนะ คือฉันมีเรื่องสำคัญมากๆอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องบอกคุณนะคะแต่ว่า เราออกไปคุยข้างนอกกันดีกว่าฉันกลัวแม่คุณจะตื่นขึ้นมา
เอ๊ะไหนคุณว่ามีเรื่องสำคัญจะคุยกับผมครับ
คือ ความจริงฉันไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะค่ะ
เอางี้ ผมรู้ว่าคุณจะพูดอะไร ผมสังเกตคุณมาตั้งหลายวันแล้ว คุณจะได้รับสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ คุณทำงานหนักเพื่อพวกเรามาเยอะแล้ว ผมต้องตอบแทนคุณบ้าง
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปส่งคุณหน้าบ้านนะคะ
อ๋อ ได้ครับ แต่ผมขอเข้าไปลาแม่ผมก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับแม่ ผมต้องกลับไปทำงานต่อก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
อืมแล้วนี่วันนี้คุณกลับดึกใช่ไหมคะ
งั้นผมไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ฝากแม่ผมด้วย
ไปค่ะบ๊ายบาย
เกือบโดนจับได้แล้วไหมล่ะ
ก็ใช่นะสิคุณ
ว่าแต่คนนี้ก็โกหกเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
มันแน่นอนอยู่แหละ
โอ้โห ลืมเอายาไปให้แม่ นี่ คิตตี้ นี่มาอะไรกันเนี่ย และผู้ชายคนนี้เป็นใคร เข้ามาบ้านจะได้ไง
โห โหลูกรัก
แม่
ผู้หญิงคนนี้เอายานอนหลับให้แม่กินตั้งหลายเม็ดเลยลูก
คือคุณ
อยู่ไหมไปดูวะ
เอ้าคุณ อะไรเนี่ย
โห พวกมันกำลังจะหนีไปแล้วลูก
ไม่ต้องห่วงนะครับแม่ บ้านเรามีกล้องวงจรปิด ถ่ายวิดีโอไว้หมดแล้ว เรามีหลักฐานมากพอที่จะเอาผิดพวกนั้นได้ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ